โอ้โห บรรยากาศดีจังเลยนะ ข้างบนเนี้ย
มันก็ดีอยู่หรอกว่าแต่ว่าไปส่องกล้องเข้าหาพระอาทิตย์ทำไม
เอ้ากำลังจะส่องดูไงว่า เครื่องบินลำนั้นมีใครลงมาบ้าง
น้ำไหนอ่ะ
นู่นไหน ลำที่ลงมาที่สนามบินน่ะ
หรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วดูสิ ฝั่งนี้คนเต็มไปหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
มืดแล้วอะ
พี่ฝน
มืดเร็วจังเลย
ทำไมพระจันทร์มันขึ้นมาเร็วขนาดนั้น
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น
ไหนพระจันทร์
นี่ไง
หาไม่เจอสักทีพระจันทร์
นี่นี่หันหน้ามาทางพี่เอกดิเออ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นพระจันทร์แล้ว
เฮ้ย
เออทำไมขึ้นเร็วจังเลยอะ
พี่ฝนพี่เอกว่าแย่แล้วแหละ
ทำไมหรอ
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะไหว้อยู่แล้วเขาจะไหว้เจ้ากันอยู่แล้วเรายังไม่ได้ซื้อของเลย
ไหว้อะไร ไหว้เจ้า
ตรุษจีน
อ๋อเออใช่
ตรุษจีนตรุษจีน
ลืมไปเลย
เฮ้ยลง
ทำไงดีอะ
ลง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 
ลงเหรอ
ลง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 
ต้องลงแล้วใช่ไหม
ปิดตรงไหนเนี่ยปิดตรงไหน
ปิดปิดปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วนี่ไงจะลงตรงนี้เหรอ
โหลงช้าเหลือเกินเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคบไฟก่อนดีกว่า มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวนะพี่เอกลองดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฝนเอาคบไฟก่อน
นี่พี่เอกมีตะเกียง
มีตะเกียงเหรอ
ใช่
นี่ซื้อมาใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เอ้าพี่ฝน
ฮะ
พี่เอกโดนหลอก
โดนหลอกอะไรอีก
ตะเกียงไม่สว่าง
ตะเกียงไม่สว่าง
เนี่ยตะเกียงไม่สว่างอ่ะ
แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
หล่นลงมาแล้วอ่ะ
หล่นลงมาแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนลงไป
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาแล้ว อ้าว
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือล่มงั้นเหรอ
มัน <laughs> มันคือล่มเหรอ
โถ่เอ้ย พี่ฝนนึกว่าเครื่องร่อน ใช่ ไม่ใช่มันคือล่มสิมันคือว่าว
โห
นี่ไง มี มี มี
เฮ้ยเราต้องรีบ
ตอนแรกนึกว่าเครื่องเล่น
เราต้องรีบเข้าไปในเมืองแล้ว
ทำไม
ไปซื้อของดิเดี๋ยวไม่มีของไหว้
ซื้อของไหว้เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนนั่น
เอารถเอารถ
ไปซื้อของไหว้
ใช่แล้ว
อุ้ยแล้วจะทันเหรอ
เฮ้ยพี่ฝน
อะไร
โอ้รถรถคันนี้เสียตังค์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปแล้วกันนะตึ๊ดตึ๊ด
แล้วของไหว้อะจะซื้ออะไรมั่งอะหมูเห็ดเป็ดไก่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูเข้าทางนู้น
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวพี่ฝนนั่งเอง
อ่า
พี่เอกขับ
มามามา
แป๊บนึง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมหน่อยดิทำไมฟันยังเป็นงี้ <laughs> อ่ะไปในเมืองกันดีกว่าโอ้โห
เร็วเข้าเดี๋ยวจะไปซื้อของไหว้ไม่ทัน
โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ตรงนี้ไหม
ขับให้มันดีๆหน่อยสิ
นี่ไงซื้อของไหว้เดี๋ยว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 ใช่ไหมใช่ไหม
ไหน ใช่ใช่ใช่โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องขับมาก็ได้
ใช่โอ้
เดินมาก็ได้มั้งหืม
พี่เอกตกใจลืมไง
แล้วดูจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วจะเข้ายังไง
เอาโดดข้ามมาดินี่โดดโดดขึ้นมานี่
อะไรเนี่ยขวางทางจังเลย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
ซื้อของซื้อของ
จะซื้ออะไรมั่งอะเนี่ย
โหซื้อมาให้หมดเลยนี่นี่อ่า
แล้วไม่เอาตะกร้าไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนี่ก่อนไหว้
มันลองชิมได้ยังไงพี่เอก
อืม ฮะ
เดี๋ยวเอานมไปสักกล่องนึงก็แล้วกัน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเข็นเข็นใส่เข็นใส่
เออ แล้วก็
เฮ้ยพี่ฝนมามาเนื้อไก่เร็ว
เดี๋ยว ใจเย็นๆ เดี๋ยวเอาผลไม้ด้วย
เนี่ยเนื้อไก่เนื้อไก่ต้องเอาแล้วเนี่ย
ไหนไก่อยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่ไก่เลยเห็นเปล่าดูดิไก่
โอ้เออใช่ไก่
ไก่เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ต้องเอาของไหว้ไป
ชัดเจนเลยว่าเนื้อไก่นี่ผัก
ใช่ใช่ใช่ เอาอันนี้
นี่เอาให้หมดดึงดึงดึง
ขนม นี่ขนมไปไหว้ด้วย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอาอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนไหว้นี่เขามีฟักทองไหว้ด้วยไหม
ฟักทอง เออฟักทองของมงคล
เฮ้ยแล้วเข็นพี่เอกทำไมอ่ะ
ได้มีเงินมีทอง พี่เอกเข้ามาเองเนี่ย
เฮ้ยเอาออกเอาออก <laughs> อะไรเนี่ย
แล้วเข้ามาทำไมล่ะ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไปพร้อมกันอย่างนี้แหละเดี๋ยวเอามะพร้าวไปด้วย
อ้าวงั้น งั้นก็เข็นไปเลยแล้วกัน
มะพร้าวโอ้ยมีช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม
มีช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
แอปเปิลด้วยแอปเปิลนี่แอปเปิ้ล
โอ้ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่นี่นี่เนื้อเนื้อเนื้อหมูเนื้อหมู
ใช่เหรอ
นี่เนื้อหมู
โห
เนื้อหมูเอาไปให้หมด
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่รสชาติโอเคเอออร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม ใช้ได้คิดตังนะ
เออฮะ
คิดตังคิดตังละ
อ้าวคิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์
คิดตังละ โอเค
อ่าโอเค
เรียบร้อย
จ่ายตังค์ละขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่าไป
จ่ายตังเรียบร้อย
มาเร็วมาเร็วขึ้นรถกลับบ้านเอาของขึ้นรถ
กลับบ้านกลับบ้านขึ้นรถขึ้นรถแล้วอยู่ไหนนะเนี่ยรถ
รถอยู่นี่ไง
ไป
เอาของขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปกันเลยดีกว่า อ
บ้านอยู่ข้างหลังนี่เอืงพี่เอกจะรีบไปไหนไว้ชนเพื่อน
มเออ เฮ้ยใครนี่
เฮ้ยออกไปเร็ว
เฮ้ย ทำไมมีคนมาอยู่ในรถแล้ววะ
ชนเพื่อนแล้ว
ชนเพื่อนอะไรแสดงว่ามีคนแอบเข้ามาในรถเราแน่เลย
แอบเข้าไปเมื่อไหร่เมื่อกี้พี่เอกไปถอยชนเขา
อ้าวพี่เอกไม่เห็น
เร็วเร็วเร็วบ้านก็อยู่ตรงนี้เอง
อันนี้ อันนี้คือรถอะไรอะพี่ฝน
รถอะไรก็ไม่รู้รถตักหิมะละมั้ง
เออแล้วตรงนี้มันไม่มีหิมะนี่นะ
ไปไหนบ้านอยู่นี่
เดี๋ยวรถใหม่ของพี่เอกมันแรง
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เวียนหัวโอ้โห
เรียบร้อยเป็นไง
โอ้ยไม่ไหวพี่ฝนอะไรล่ะจอร์จพี่เอกขับรถอย่างนี้ตลอดเลยอะจอร์จเราเวียนหัว
เฮ้ย ไม่จริงหรอกจอร์จ
จริงอย่างนี้แหละจริงทุกทีเลย
โหขี้บ่นจริงๆเลยไปเข้า
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
เอาของเข้าบ้านกันดีกว่า
ของเข้าบ้านนะ
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วแล้วแล้วเรียบร้อย
โอ
เออ
้
ปีใหม่พอดีเลยอ่ะได้บ้านใหม่มาพ่อซื้อให้อีกแล้ว
อืมรวยแท้
<laughs> พ่อรวยอยากจะบอกว่านี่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 มาดูตรงนี้เร็ว นี่ นี่ตรงนี้มีที่ชงชาด้วยนะ
โอ้เรามานั่งกินชาอะไรกันตอนนี้
นี่ไงให้กินชาก่อน
ของก็ยังไม่เก็บเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้กินชาก่อนไง
เออ เออพี่ฝนนี่นะ
เฮ้ย
เอาสักแก้วแล้วกัน
จอร์จนายกินสักแก้วก่อนนะ
เออเผื่ออารมณ์จะดีขึ้น
อืมอร่อยมากเลย
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะโอ
อืมอร่อยไหมอ้ร่อยไหม
ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อ่าเข้าบ้านกันได้ยัง
อ้าวเดินไปเฉย
ปะเข้าบ้านได้แล้ว
อ้าวไปไปไป
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนจะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกบ้านน่ะดีมากเลยนะ
พี่ฝน
ฮะอะไรเหรอ
รถตำรวจมาทำอะไรอ่ะ
รถตำรวจก็พี่เอกไปชนเขาเมื่อกี้อะดิ
แอบดูดิ ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอะรถตำรวจมาทำไมอะ
นั่นน่ะดิ
ตำรวจอ้าวแย่แล้วพี่เอก คนเมื่อกี้เขาเป็นตำรวจ
เอาเหรอ
อ้าวขอโทษเขาเลยนะ
โอ้ sorry sorry
I'm sorry I'm sorry I'm ซอซออู้ซอด้วง
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อ่ะโอเคเราให้อภัยนายป่ะ
เออ
ให้อภัยแล้วดูสิโดนใบสั่งด้วยดู
โอ้โดนใบสั่งด้วยเหรอโอ้โห
แย่เลยพี่เอกไปแล้วคุณตำรวจไปแล้ว
นี่พี่เอกต้องไปจ่ายเงินอีกเหรอเนี่ยเออ
โอ้บายบายคุณตำรวจ เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อไปชนเขา เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเก็บของเก็บของ
นี่เข้าบ้านเข้าบ้านมา
โอ
เป็นไง้ บ้านพี่ฝนฮาลูฮาลาไหมล่ะ
มีต้นไผ่อยู่ในบ้านด้วยเหรอ
ใช่มีต้นไผ่ในบ้านถ้ามีต้นไผ่ในบ้านนะรับรองว่าบ้านนั้นน่ะจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่
พี่เอกนึกว่าปลูกไว้รอแบบหน่อไม้ขึ้นแล้วก็ตัดไปทำกับข้าว
<laughs> แบบนั้นด้วย <laughs> มาสืบทอดกันมายาวนาน
อ๋อ เหรอโอ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้ม้จับฉ่ายด้วยเนี่ยวันนี้ยังไม่ตอบคอมเมนต์ใครเลยอ่ะมัวจะไปซื้อของไหว้เจ้า
พี่เอกหิวอ่ะ
จะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำข้าวผัดกินก่อนนะ
ทำข้าวผัดเหรอเออก็ดีเหมือนกันนะพี่เอกทำมาเผื่อด้วยนะ
เอ้าปะโถเอ้ยอะ
ได้อะไรมา
ข้าวผัดไง
ข้าวผัดเหรอ
เนี่ยอร่อยอ่ะ
โอ้พี่ฝนอยากกินกินอย่างอื่นมั่งอ่ะ
เอางั้นนั่งทำเลย
อืมเอาอะไรดีนะ เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้โหอร่อยมากเออ
นี่นี่นี่ หน่อไม้ต้ม
เออโอ้ร้อนร้อนร้อนพี่ฝน
นี่ พี่เอกพี่ฝนทำหน่อไม้ต้มแล้วเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนพอดี
โอ้ย
ได้แล้ว
แล้วต้มตอนนี้เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
นี่ไงก็เรียบร้อยแล้วนี่ไง
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วแท้
ต้มแล้วเห็นปะเห็นไหม
ไหนชิมดูหน่อยดิ
ชิมนี่อร่อยไหม เป็นไงมั่ง อร่อยไหม
รสชาติแปลกๆนะขออีกสักทีดิ
อร่อยโธ่บอกว่าอร่อย
เออ
เป็นไง พี่ฝนพอทำกับข้าวไปวัดไปวาได้บ้างไหมอ่ะ
เออแต่ว่าเค็มไปนิดนึงอ่ะ
เค็มไปนิดนึงเหรอก็มันต้องกินกับข้าว
เอาเหรอ
เออเด็กเล่นกินเปล่าๆหมดเลยได้ไง
เฮ้ย แล้ว
เอาของหวานหน่อยไหมของหวาน
โอ้
เอาอันนี้ก็แล้วกันอะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะอ้าวแล้วปิดไหมยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเอาเอาออกมาก่อนแป๊บนึงเอาได้แล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ยได้แล้วเอาเองเลยทำเองเลยเดี๋ยวขอกินสักคำหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยอะไรเขียวๆเนี่ย
อร่อยมากเลยเมื่อกี้มันคือคัสตาร์ดเค้กอะพี่เอก
เฮ้ยพี่ฝน เนี่ยนะเขียวๆเนี่ยนะ
เขียวๆนั่นขนมเค้กชาเขียว
นมเค้กชาเขียวเหรอ
อ่าเหมาะกับเทศกาลตรุษจีน
ลองชิมดูหน่อยดิ
อร่อยไหม
โอ้โห
เออมัวแต่กินอยู่นั่นแหละพี่เอก
โอ้ สุดยอดว่า
บ้านหลังใหม่
มีอะไรอ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
ธรรมเนียม ธรรมเนียมอะไร
ตามหาความลับไง
หาความลับอีกแล้วเหรอ
ใช่ในบ้านหลังใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกหยิบของก่อนเอาอะไรที่จำเป็นดีนะเอานี้ไปดีไหม
เอาตุกเกียงไปเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็น
ตะเกียงเหรอตะเกียงพี่เอกมองไม่เห็นน่ะ
อ่ะ งั้นพี่เอกก็เอาไฟฉายไปก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่เอกหาไฟฉายไม่เจอพี่เอกเอาอันนี้แทนได้ไหม
อะไรเหรอ
นี่เลย เออฮือ
อะไรน่ะคบไฟเหรอ
ใช่นี่
พี่เอกตำรวจมาบ้านอีกแล้ว
ตำรวจมาบ้านอีกแล้วเหรอ
ปล่อยตำรวจไว้นอกบ้านก่อนก็แล้วกัน <laughs> นี่
เฮ้ยเขาเอาโล่มาด้วยพี่ฝน
พี่เอก มาดูอะไรนี่แล้วเก้าอี้ตัวใหม่
เก้าอี้ตัวใหม่อยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม
แล้วไม่นั่งนะ <laughs> นั่งอะไรนะนั้น เดี๋ยว
เก้าอี้ตัวใหม่
ใช่เหรอ
เออ นั่งเหมือนนั่งอึตอนเช้าเลยอะ
เออทำไมต้องนั่งท่านั้นด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
นี่นี่นี่
นี่ไงโอ้โหเท่
ห้องน้ำ
อ่ะ
ห้องน้ำก็ใหม่อะไรเนี่ยคุณตำรวจ คุณตำรวจเข้ามาในบ้านทำไม
อ้าวคุณตำรวจเขียนใบสั่งทำไมอ่ะ
เขียนไว้แล้วรอบนี้คุณตำรวจต้องกลับบ้านได้แล้ว
อ้าว คุณตำรวจ
คุณตำรวจต้องกลับบ้านได้แล้วคุณตำรวจ
ห้ามจอดด้วยเหรอ
ห้ามจอดเหรอไอ้มันหน้าบ้านเรา
ห้ามจอดเหรอ อ้าวเฮ้ยแล้วมีคนขโมยรถพี่เอกเข้าบ้านไปแล้ว
คุณตำรวจมันหน้าบ้านเรา
พี่ฝน
เอาแย่แล้วคุณตำรวจมาบอกว่ามีคนขโมยรถ
นี่รถรถพี่เอกโดนขโมยอยู่เนี่ย
รถโดนเอาไปแล้วเหรอ
นี่นี่พี่เอกแกล็อกล็อกรถก่อนรถล็อกล็อกรถ
เออล็อกไว้ก่อนล็อกคาบ้านไว้นั่นแหละ
อ่าล็อกไว้ไม่ให้ออก
ไปเร็วเร็วเร็วว้ายคุณตำรวจ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกรีบเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวล็อกบ้านก่อน เร็ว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 มันต้องขึ้นทางไหนเนี่ยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางขึ้นนี่เร็ว เจอบันไดแล้ว
โอ้โหบันไดแบบของบ้านของจีนเลยอะดูดิ
เออ บันไดบ้านหลังใหม่นี่หายากจริงๆ
โอ้โหเดินระวังแบบพี่เอกกลัวแบบพลุบหลุดหลุดลงไปอะ
ปึ๊บ เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาแล้วล็อกก่อนล็อก
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
ล็อก ก็บอกแล้วว่านี่มันเป็นห้องชั้นบน
ล็อกอะไรเนี่ยเขายังเปิดเข้าเปิดออกกันได้อยู่เลย
เฮ้ย พี่ฝนเจออะไรบางอย่างเฮ้ยพี่ฝนหลุดเข้ามาในไหนแล้วอะ
อ้าวพี่เอกไม่เห็นอะไรเลยพี่ฝนนี่ตู้อะไรเนี่ย
ตู้อะไรไม่รู้
หรอแล้วมันทำอะไรได้อะแล้วพี่ฝน
กดเลยกดเลยเข้ามากดเลย
พี่ฝนเข้าไปได้ยังไงพี่เอกยังเข้าไม่ได้เลยอะ
กดเข้ามาดิ
พี่เอกก็กดแล้วพี่เอกเข้าไม่ได้อะ
โอ้งั้นหมายความว่าที่นี่มันต้องเป็นเอ่อบ้านของพี่ฝนอย่างเดียวแน่นอนแล้วจะออกไปทางไหนอะ
ทำไงอะพี่เอกเข้าไม่ได้อะ
โอ้ยใครเขย่าบ้านเรา
อ๋อพี่เอกพยายามจะเข้าไปอะ
เปียกเขย่าบ้านพี่ฝนเหรอ
นี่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 เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ออกไม่ได้อะออกยังไงอะ
ทำไงดีอะ
เออเออออกไม่ได้
โหแล้วเข้าไปคนเดียวเลยอือ
เออ งั้น งั้นเดี๋ยวพี่ฝนออกไปแป๊บหนึ่งรอออกมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ออกมาแล้วอยู่หน้าบ้าน มาแล้วมาแล้ว
พี่เอกเข้าไม่ได้อ่ะ
กำลังเข้าไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโหมีห้องน้ำหรูด้วยพี่ฝน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังขึ้นไป ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนึกว่าจะออกมาไม่ได้ซะแล้วเอาแล้วนี่ใครนี่
โห เออ ฮะ
ใครก็ไม่รู้ล็อกประตูก่อนเอ้าแล้วเข้ามาเฉย เดี๋ยวเอ้าพี่เอก
ว่าไงอ่ะ
มานอนทำอะไรตรงนี้
ก็รอมันเมื่อยแช่น้ำก่อน
มาแล้วมาตามหาความลับก่อน
หาความลับอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงห้องนี้ยังมี มีอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจออะไรไม่รู้
เจออะไรอ่ะ
ซินเจียยู่อีซินนี่หัวชาย
มันแปลว่า
สวัสดีปีใหม่
ใช่เหรอ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
เฮ้ย เฮ้ยเราเรายกป้ายได้ด้วยพี่ฝน
เออเรายกป้ายแสดงว่าอ๋อพี่ฝนคิดออกแล้วพี่เอก
เอาไปทำอะไรได้เหรอ
ป้ายอ่ะเขาจะต้องเอาแปะไว้หน้าบ้าน
อ้าวแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่หน้าระเบียงเนี่ย
ไปทำอะไรหน้าระเบียงอ่ะ
มานี่ไงมาแปะหน้าบ้านเดี๋ยวหาที่แปะก่อนไม่รู้แปะตรงไหน
เอาแปะตรงไหนได้อ่ะ
ไม่รู้เอานี่ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง หน้าประตูบ้าน
อ๋อแปะข้างบนนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่หน้าประตูบ้าน
อ่าปีนขึ้นไปแปะไป
แปะเรียบร้อย
แปะแปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรูอะไรเนี่ยพี่ฝน
เฮ้ย แบ็คโฮ เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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 พี่เอกเร็ว
โอ้ แล้วมันเข้าไปทำอะไรได้อะ
นี่ไงนี่ไงจะเข้าแล้วนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
เข้าแล้วนะ
นี่เตรียมคบไฟก่อนเตรียมคบไฟก่อน
ไปแล้ว เฮ้ย มันมีหยินหยางด้วยอะ
ฮะ
เห็นป่ะมีปลาน้อยอะ
เฮ้ยมีปะเออ
เอาไปไหนแล้วอะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
มาแล้ว
นี่พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เปียกเข้ามาใหม่แล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกกระเด็นออกมาเนี่ย
เข้ามาใหม่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ฝนเจอ เจอคนที่เขากำลังให้เราฝึกวิชายุทธโอ้โห พี่ฝนนี่พลังเตะอย่างแรงเลยอะ ฮึบ
นี่คืออะไรอ่ะ
ป๊อกโอ้โหสุดยอด
อีเตะอ๋อ
ฮึบ ฮึบ
เรามาซ้อมเรามาซ้อมตรงนี้ได้ใช่ไหม
ปั๊บนี่ สุดยอดไปเลย
โอ้โหดังพักเลยอ่ะ
อ๋อดังปักเลยนี่เดี๋ยวขอเตะมั่งเป็นไงมั่งเป็นไงเออ
เออเออฮือ
นี่สุดยอด เออคือสุดยอดสุดยอดเป็นไงนี่ดูดิมีปลาน้อ่ย
นี่เออฮือต่อย นี อ๋อนี่ไงปลาเราจับปลาได้ไหม
ใช่เพียกมาดูอะไรนี่เร็ว
มีอะไรเหรอ
ตรงนี้มันมีที่ให้เราฝึกวิทยายุทธอีกอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเหมือนวัดเส้าหลินเลย
มีเสาด้วย
ใช่เหมือนวัดเส้าหลินเลยอะ
แล้วทำอะไรให้กระโดดเหรอ
ใช่กระโดด
ทำไมพี่กระโดดขึ้นไม่ได้อะ
เป็นเหมือนวัดเส้าหลินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกระโดดก่อนอึ๊บโอ้โห นี่มันแบบซอมบี้ขนาดย่อมเลย
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ย
พี่เอก
มีของขวัญด้วยพี่ฝน
มีของขวัญ
พี่เอกเปิดแล้วโอ้ยอะไรอะ
สุดยอดเลย ได้อะไรมากันน่ะ
ได้บ้าน
ได้บ้านเหรอเดี๋ยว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 
<laughs> ได้บ้านคนหนึ่งได้รถคนหนึ่งได้บ้านโอ้โห
เฮ้ย พี่เอก
ได้ธนาคาร
ได้ธนาคาร
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย คืออะไร
สุดยอด
อะไรอ่ะได้
พี่ฝนได้ธนาคาร
ได้รถได้บ้านนี่ได้ยันธนาคารเลยเหรอ
โอ้ สุดยอดเลย
เย้
สวัสดีปีใหม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกคนจ้า
<laughs> มีเงินมีทองใช้กันด้วยนะครับ
<laughs> ยูฮู
ยูฮู
เร็วออกไปข้างนอกกัน นี่นี่โอ้ยไปโชว์เพื่อนดีกว่า ยูฮูวูฮู
นี่เรามีบ้าน
เรามีบ้านเรามีธนาคาร ใช่แล้วและเราก็จะมีอันนี้ด้วยพี่เอก เดี๋ยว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 เราต้องมีอันนี้มานี่
อะไรอ่ะ
เราต้องมีอันนี้ มังกร
มังกร อ่ะเดี๋ยวเอาหัวมาเดี๋ยวเอาหัวมา
มังกรพี่เอกเอาหัวมาที่ฝนเอาหาง
<laughs> มันไม่มีตัว
ไม่เป็นไรเอาตุงแชตุงแชตุงแช
เอางั้นเลยเหรอ
ตุงแชตุงแชตุงแช
<laughs>
ตุงแชตุงแชตุงแช
เราจะ
ตุงแชตุงแชตุงแช
เราจะเชิดกันทั้งที่ไม่มีตัวเนี่ยนะ
ตุงแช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  ต้องแชร์
<laughs> ขาดตัว
ต้องแชร์ต้องแชร์ไว้มีคนถ่ายวิดีโอ
โอ้ยมีคนถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย
ต้องแชร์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 เย้